สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Mister RTC นะครับ ก็วันนี้ กลับมาอยู่กับปลากระสูบอีกแล้วครับ แล้วก็ปลาบู่นี้ วันนี้เราก็จะมาให้ไส้เดือนกันนะครับ นี่ ขออภัยในเสียง ปั๊มลมด้วยนะครับ นี่ครับกระสูบ แล้วก็ปลาบู่ นี่ไส้เดือนตัวใหญ่ๆเลย เออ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  ดูดูกระสูบดูกระสูบโอ้โหอยากกินจัด ขอจับนิดนึงครับ โอ้ยลื่น มาแล้วมา โคตรเร็ว ดูปลาบูครับปลาบู แย่งแย่งจะแย่ง มา ตัวที่สองครับ โอ้โหถึงกระคายตัวเก่าทิ้งแล้วมาตัวใหม่ สุดยอดจริงกระสูบ <laughs> ตะกละมากๆ ตัวเก่ายังกินไม่หมดเลยครับ ขายทิ้งแล้วมาเอาตัวใหม่ เอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ นี่เรียบร้อยเรียบร้อย งับ เต็มเต็มครับ นี่แหละครับอาหารง่ายๆ <laughs> ขุดตามดินก็ได้แล้วครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับ แค่มาโชว์การกินอาหารของปลา โอเคครับ เอาไว้ติดตามชมใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยกันนะครับ